การทำเต้าหู้นะครับ ก็เริ่มจาก หาถั่วเหลืองมา ถั่วเหลืองอย่างของไร่ทิพย์เนี่ยก็ครึ่งกิโลครับ ครึ่งกิโล500 กรัม ราคาประมาณ 25 บาท แล้วแต่แหล่งที่ซื้อนะครับ ครึ่งกิโลนะครับ หรือว่าจะอีกแบบหนึ่ง อันนี้ซื้อจากแมคโคร ก็ครึ่งกิโลเหมือนกันครับ ราคา 19 บาท ถั่วเหลืองที่จะทำ เต้าหู้นั้น ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นถั่วเหลืองผ่าซีกเป็นถั่วเหลืองกลมๆอย่างนี้ก็ได้หรือจะผ่าซีกก็ได้ไม่มีผลอะไรต่างกัน นำถั่วเหลืองครับมาแช่น้ำเอาไว้ ประมาณ4 ชั่วโมงไปอย่างน้อยนะครับ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงอะไรก็ได้แต่อย่าถึงกับแช่เป็นครึ่งเป็นทั้งวันก็ไม่ไหว นะแช่แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมมากๆนะเพราะว่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันดูดน้ำแล้วก็น้ำก็จะไม่น้ำไม่พอน้ำไม่พอก็เวลาทำออกมามันก็ได้เนื้อน้อยเนี่ยดูแล้วนะขนาดเป็นอย่างเนี้ยให้ดูขนาดจริงๆเดี๋ยวเวลามันพองแล้วพองออกมาอีกมากมายเลย ถั่วเหลืองผ่านการแช่มาแล้วนะครับที่แช่นานไปหน่อย8 ชั่วโมงซึ่งตั้งแต่4 ชั่วโมงขึ้นไปก็ดีแค่นั้นครับ4 5 6 7 8 9นะ ก็แล้วแต่ แช่แล้วมันใหญ่ขึ้นมากเลยครับ ใหญ่เป็น2 เท่ากว่า2 เท่าครึ่ง แล้วเดี๋ยวจากนี้ไปเราก็จะเอาไปปั่น ไปปั่นไปต้มไปใส่ น้ำยาให้มัน เกาะตัว ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะครับต้อง เตรียมเวลาไว้นะหยุดไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับต้องทำต่อเนื่องไปตั้งแต่เริ่มปั่นจนกระทั่ง เข้าพิมพ์เลย ก่อนจะนำเอาไปปั่นนะครับก่อนจะนำเอาไปปั่นก็ล้างน้ำสัก 4-5 ครั้ง กลัวสิ่งสกปรกรวมทั้ง สารเคมียาฆ่าแมลงที่เขาระหว่างทำฟาร์มถั่วเหลืองเนี่ย ล้างแช่ไว้แล้วมันก็ออกไปพอสมควรแล้วก็ล้างด้วยล้างแล้วถ่ายน้ำทิ้งไป หลังจากนี้ก็นำถั่วเข้าโถปั่นนะครับ ก็ใช้อัตราส่วน เนี่ยถั่ว1 ถ้วย ถั่ว1 ถ้วย นะกับน้ำ1 ถ้วยครึ่งใช้อัตราส่วนเนี่ย1 ต่อ 1 ครึ่ง1ก็คือถั่ว1 ครึ่งก็คือน้ำ แล้วเราก็นำไปปั่นนะครับ เข้าเครื่องปั่น พอปั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็นำเอามากรอง นำมากรองจะใช้ผ้าขาวบางอันนี้ผมใช้ถุงกาแฟ ถุงชงกาแฟก็หาซื้อได้ครับ ตามร้านในพวกเท่าไหร่20 บาทอะ เอามากรองครับ กรองเอาน้ำออกไปนะครับ เมื่อกรองออกแล้วนะครับ ก็เหลือกากครับเหลือกากมากมาย อย่าไปทิ้ง เอาไปปั่นอีกครั้งหนึ่ง ใส่เข้าเครื่องปั่นเนี่ยเข้าโถปั่น แล้วก็เอาน้ำเติมพอท่วม แล้วก็นำไปปั่น นะครับปั่นอีกทีแล้วก็มากรองอีกทีหนึ่ง ก็จะได้อีกมากพอสมควรทีเดียวครับ ไม่อย่างนั้นเราก็จะเสีย ไอ้โปรตีนไป มากทีเดียว ไม่เอากากเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะกากถั่วเหลืองเนี่ย <coughs> ไปเติมน้ำแล้วปั่นอีกรอบหนึ่งก็ได้อีกเยอะพอควร อาจจะจางกว่าครั้งแรกหน่อย แต่ก็พอใช้ได้ จะเอาไปทำ นมถั่วเหลืองที่เรียกว่าน้ำเต้าหู้ก็ได้ แต่ว่าผมจะเอาไปทำเต้าหู้เอาไปใส่กับครั้งแรกรวมกันเป็นทำน้ำเต้าหู้ เมื่อเรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นน้ำเต้าหู้ มีฟองเยอะหน่อยช่างมัน เดี๋ยวเราจะไปตักทิ้งที่หลัง ก็ต้มไป ตอนแรกเปิดไฟแรงเต็มที่เลย แล้วค่อยๆลดลงลดลง ข้อสำคัญนะครับ อันนี้จำไว้ให้ดี อย่าเผลอต้องกวนเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นมันจะไหม้ติดก้นหม้อแล้วก็เหม็น แล้วเต้าหู้จะเหม็นเหม็นไหม้ นี่อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือเวลาที่มัน ร้อนจัดนะ เราก็ค่อยแหวกแหวกข้างหน้าดูพอเห็นปุ๊ดปุ๊ดขึ้นมาเนี่ยดับไฟเลยครับ เพราะว่ามิฉะนั้นแล้ว มันจะเกิดฟองแล้วล้นออกมาเปื้อนเปิดเตาแต่นี่งานใหญ่เลยนะครับกว่าจะเสร็จนี่เหนื่อยมากเลย เอาละครับผมก็จะเคี่ยวไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ คนไปแล้วก็ค่อยดู แล้วค่อยดูค่อยแหวกดูว่า มันเดือดหรือยังนะครับ ถ้ามันเดือดมันจะพุดพุดขึ้นมามีน้ำผุดขึ้นมาอย่างนี้ก็ปิดทันทีเลยครับ เพราะว่าความร้อนแค่นั้นก็พอแล้ว ดูนะครับพอเริ่มเดือดจะต้องปิดไฟทันทีครับ ถ้าไม่ปิดไฟแล้วครับ เดี๋ยวฟองฟู่ขึ้นมา ล้น ล้นเพื่อเปื้อนเตาเปื้อนพื้น จากนี้เราก็ตักฟองครับ ตักฟองออกนะครับ ตักไว้ได้เยอะพอสมควร ฟองเดี๋ยวก็กลายเป็นน้ำ เอาไว้ดื่มเป็นน้ำเต้าหู้ได้ครับ เมื่อน้ำถั่วเหลืองเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมตัวแยกโปรตีนออกจากน้ำ อันนี้เป็น ตัวแยกนี่ก็คือดีเกลือ ภาษาเคมีเรียกว่าแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ ซื้อได้ตามร้านขายยาโบราณ หรือว่าร้านเคมีอันนี้ร้านขายยาโบราณจะถูกหน่อยนะครับ เรียกว่าแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ ถ้าเขาไม่รู้เรื่องก็บอกว่าดีเกลือ ดีเกลือธรรมดาที่ เป็นยาโบราณนั่นแหละนะครับ เอามาละลายน้ำเข้า ก็ใส่น้ำลงไปครับ ใส่น้ำลงไปแล้วก็คนๆเดี๋ยวมันก็จะละลาย นะครับพอละลายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเทใส่ในหม้อ อย่าให้ช้านักนะครับ คือถ้าหากว่าน้ำเต้าหู้มันแห้งให้มันโทษน้ำเต้าหู้มันเย็น นะถ้าน้ำเต้าหู้เย็นแล้วใส่ดีเกลือเข้าไป มันก็ไม่แยกหรอกครับ ต้องเททิ้งเลยเสียเปล่าๆเลย ฉะนั้นขณะที่น้ำยังร้อนอยู่ แต่ไม่ต้องถึงกับร้อนมากนะร้อนร้อน น้ำเต้าหู้ยังร้อนอยู่ก็เทน้ำละลายของดีเกลือเนี่ย ลงไป ใส่น้ำดีเกลือลงไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับ แล้วก็คนคนคนในที่สุดมันก็แยกออกอย่างเงี้ยครับ เนี่ยขาวๆเป็นก้อนเนี่ย ก็คือเต้าหู้แหละเนื้อเต้าหู้หรือว่าเป็นเนื้อโปรตีนจากถั่วเหลืองนะครับ ส่วนน้ำเนี่ย เราก็ทิ้งไป เดี๋ยวเราก็จะกรองอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาเนื้อไว้เอาน้ำทิ้งไปครับ การอัดให้เป็นก้อนเนี่ยอาจจะวิธีง่ายๆ ก็คือเทใส่ผ้าขาวบางครับผ้าขาวบางที่ชุบน้ำให้เปียกนะครับ แล้วก็มัดหัวมัดท้าย จากนั้นก็เอาอะไรดีแหละเขียงหนักๆเขียงหนักๆทับลงไป หรือครกทับลงไปก็จะได้ แต่ว่ามันก้อนไม่สวยนะก็จะกลมๆก็ได้เป็นเต้าหู้แผ่น เต้าหู้ก้อน บังเอิญผมมีพิมพ์นะครับ ก็เอาผ้าขาวบางรองก้นพิมพ์ให้ดี แล้วก็จัดก้นให้สวยนะครับ ให้สวยงาม จัดก้นจัดข้าง ข้างล่าง โดยเฉพาะข้างล่างต้องให้แนบเลยนะครับ ข้างๆไม่สวยไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทลงไปครับ เทเนื้อเต้าหู้ลงไปอัด ในพิมพ์นี้ นี่อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ บรรจุลงเรียบร้อยแล้ว นะบรรจุลงในพิมพ์แล้วพิมพ์ไม้ แล้วยังไม่จบแค่นี้ต้องมีของหนักทับอีกทีหนึ่ง มิฉะนั้นมันก็ไม่เกาะติดแน่น นะก็ประมาณ2 ชั่วโมง ตอนนี้2 ชั่วโมงอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน มายกครกออกแล้วก็เปิดดู ก็จะได้เต้าหู้ที่แสนอร่อยนะครับ อร่อยกว่าเต้าหู้ที่ซื้อจากตลาดครับ ตั้งใจว่างวดนี้จะไปแจกเพื่อนบ้านครับ ปลูกสัมพันธไมตรีเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน